สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนลนะครับมื้อนี้มาเบิ่งรถไถฟอร์ดนะครับรถแรงในตำนานนะครับ เนี่ยครับ เพิ่นรถไถฟอร์ด เพลาเดียวแต่ว่างานเพิ่นหลายนะครับ นะครับเพิ่นเบียงงานเพิ่นคือหลายนะครับเพราะว่าเพิ่นฝีมือนะครับฝีมือดีนะครับไถครับนะครับ ชมเลยครับชมไปนำกันเลยนะครับ นะครับ เนี่ยครับมาเบิ่งวิธีเพิ่นซ้อนคันนะครับเนี่ยครับเพิ่นสิเกียรไปก่อนนะครับ นะครับ โอ้อย่างน้ำมาทันครับ <laughs> เดี๋ยวพวกนี้นะครับรถไถเพลาเดียวนะครับฟอร์ดนะครับฟอร์ด รถแรงในตำนานครับเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดนะครับ อาที่สุดยอดขนาดไหนนะครับ นะครับ โอ้สนใจติดต่อได้นะครับติดต่อได้ครับ ครับคนนี้เรื่องที่ก่อนนะครับเนี่ยครับ ครับฝีมือดีครับ ชมกันยาวๆนะครับเนี่ยครับซ้อนคันนะครับเพื่อนซ้อนคันก่อนนะครับ นะครับ <laughs> นะครับ รถไถฟอร์ดนะครับ แรงนะครับเนี่ยครับคันเร่งแทบไม่ได้แต่เลยนะครับเนี่ยครับ ดินเหนียวนะครับ นะครับงานเป็นหลายขนาดนะครับ นะครับ นี่ครับวันอาทิตย์พอดีครับ ครับ เบิ่งน้ำกันเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ นะครับ สุดยอดเลยครับ เบิ่งมันดีจังเลยครับเบิ่งน้ำเพิ่นนะครับใกล้ๆว่าได้แล้วครับ ครับเป็นฝีมือขนาดครับโอ้ยครับ สุดยอดเลยครับ ครับ <laughs> ไงนะครับ เอาเลยครับนะครับเบิ่งนะครับไถกลับมานะครับวันนี้ครับ ไถก็ต้องไถว่าปก กันแท้นะครับนะครับ โอ้แน่นอนครับคุณนะครับ นะครับ นี่นะครับ การไถของเพิ่นที่เพิ่นไถไปแล้วนะครับเนี่ยครับ นะครับ นะครับ โอ้ ครับ แรงนะครับ นะครับ เบิ่งไกลๆ เลยเนาะ นี่นะครับ มาเบิ่งนะ เพิ่นเฮ็ดแบบใดแน่ครับ เข้ามุมครับ โอ้ยครับ เนี่ยมีการปรับพร้อมนะครับ ปรับให้มันเพียงกันนะครับ เนี่ยครับ นะครับ ปฏิบัติดินมาใส่ครับ มาหม่องนี้เป็นหลุมนะครับ นะครับ นี่เป็นหลุมนะครับ ดันใส่มุมนะครับ นี่นะครับ นะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ บอกเลยว่าสุดยอดนะครับ เก็บมุมเก็บหยังพร้อมนะครับ นะครับ นะครับ นี่ครับ รถฟอร์ดแรงในตำนานนะครับ นะครับ นะครับ เก็บมุมพร้อมนะครับ นะครับ นะครับ มีการเก็บมุมนะครับ เพราะมันเป็นร่องกันนั่นนะครับ เราเพิ่นก็จะดันเก็บมุมพร้อมนะครับ โอ้ ครับ แน่นอนนะครับ นะครับ เนี่ย รถฝีมือนะครับ นะครับ นะครับ ชมกันยาวๆ ไปเลยนะครับ อะไรครับ ครับ ยอดเลยครับ ครับ เดี๋ยวครับ ผมว่าย่างมันนำบ่ทันนะครับ <laughs> นี่นะครับ ฝีมือมันไถนะครับ เพราะว่าก็เดี๋ยวย่างนำเพิ่นก็บ่ทันนะครับ ทั้งพุ่นก็มีนะครับ พุ่นละครับ ทั้งพุ่นก็คูโบต้านะครับ นี่ใกล้กันครับ นะครับ เพิ่นสิดันพร้อมนะครับ นะครับ เบิ่งเลยครับ นี่ดันเก็บมุมเก็บหยังให้พร้อมนะครับ นะครับ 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 มาแล้วครับ นะครับ ชมกันยาวๆ นะครับ คลิปนี้ครับ กบอ้วนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กบอ้วนนี่เด้อครับ ฝากเบิ่งคลิปให้จบเด้อครับ กบอ้วนก็เฮ็ดได้หลายอย่างนะครับ ให้เบิ่งครับ นี่ครับ นะครับ เบิ่งอะไรครับ โอ้ คันเร่งแทบบ่ได้แตะเลยนะครับ จวดเอา จวดเอาเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวพร้อมนะครับ ตอนนี้การปรับพร้อมนะครับ ครับ โอ้ แน่นอนครับ สุดยอดเลยครับ ครับ อันนี้ก็คือไถรอบหนึ่งนะครับ การปลูกอ้อยก็ไถสองรอบนะครับ แล้วก็เป็นปลูกแล้วครับ อันนี้คือเพิ่นเอิ้นไถแปรนะครับ นะครับ ไถแปรนะครับ ให้ดินละเอียดแล้วก็ นี่คือรอบแรกคือไถฆ่าหญ้าคาเนาะครับ ไถฆ่าหญ้าคานะครับ รอบแรกคือไถฆ่าหญ้าคา แล้วก็มาไถรอบที่สองนะครับ รอบต่อไปที่เป็นรอบปลูกนะครับ เดี๋ยวกบอ้วนถ้ามีเวลาก็สิได้เบิ่งการปลูกอ้อยนำกันเนาะครับ ครับ แล้วก็ราดน้ำนะครับ ราดน้ำครับ นี่แหละครับ วิธีคนชาวไร่นะครับ เกษตรกรปลูก การปลูกอ้อยนะครับ นะครับ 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 ว่าบอกกันไปนะครับ นะครับ ปฏิว่าเห็น เดี๋ยวก็สิมาเบิ่งเป็นคลิปต่อไปก็คือสิแล้วนะครับ ตอนแล้วนะครับ ครับ อันแล้วว่าเพิ่นสิจบจั่งใด ว่าสิงามส่ำใดนะครับ ครับ กลับมาแล้วครับ ไถฟอร์ดแรงๆ นะครับ นะครับ ฟอร์ด เพิ่นเอิ้นฟอร์ด ฟอร์ดในตำนานนะครับ หาเบิ่งยากก็เด้อครับ ส่วนมากแต่สิเป็นสองเพลาแล้วครับ นี่มันเป็นรถเพลาเดียวนะครับ นะครับ เพลาเดียวยังแรงอยู่นะครับ ยังแรงอยู่นะครับ ครับ เห็นบ่ครับ สุดยอดเลยครับ นี่คือเพิ่นเอิ้นไถแปรนะครับ ไถแปรครับ ถือว่าไถรอบที่สองแล้วครับ ไถรอบนี้ก็เป็นการปลูกเลยครับ บัดนี้ครับ ต่อไปก็ปลูกเลยครับ บัดนี้ครับ นะครับ ไอ้กบอ้วนก็สิย่างไปนำนะครับ แล้วก็สิเป็นการจบคลิปนะครับ เพราะว่ามาถ่ายเบิ่งนะครับ ว่ารถไถฟอร์ดนะครับ เพลาเดียวยังแรงนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ว่าสุดยอดเลยครับ นะครับ เสียงแทบสิบ่ได้บืนเลยนะครับเนี่ยครับ เบิ่งฮอยไถนะครับ เบิ่งฮอยไถไปนำกันครับ นะครับ ดินละเอียดเลยนะครับ นะครับ นะครับ เป็นปลูกแล้วครับ อันนี้ครับ ปลูกแล้วก็สิราดน้ำนะครับ อันนี้อ้อยก็ยังอยู่นะครับ เอาพันธุ์นี่ครับ ตัดนี่แล้วก็ กบอ้วนก็สิขอจบคลิปเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งคลิปกบอ้วนให้จบเลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกบอ้วนในคลิปต่อไปนะครับ ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ